ดูเลย
เบาเบาเบา
เฮ้ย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 
เบาเบา
หัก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 
หักหักหักไปไหน
หักเบา
หักไปไหน
หักขวาหักขวา
ๆเหยียบคันเร่งแล้วหักเบาๆค่อยๆหักเบา
หักขวาค่อยๆหักค่อยๆหักหักหัก
เฮ้ยยังไงต่อ
ๆชะลอชะลออย่าอย่ามองอย่างนั้นสิ
พี่ปาอย่าอยู่หลังกลัว
พี่ติ้งเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนนี่เวลาเหยียบอะอย่าเหยียบสุดเอาแค่ชะลอ
อืม
เลียเลีย
อืม
แค่แบบเลี้ยงอะเลี้ยงไว้อย่าอย่ากดสุดถ้าไปสุดเดี๋ยวมันจะไปไวมากถ้าพี่ติ้งชะลอมันก็จะไปช้าๆแล้วค่อยหักมันจะรู้องศาอ่ะชะลอให้ได้ก่อนอย่าอย่าเพิ่งเหยียบเต็มแรง
ได้ อ่าอ่า อ่ะพี่ปาเสียวอ่ะเดี๋ยวพี่มา
อ่ะ
พี่ติ้งหักหักหักอีกหักอีก
ชะลอ หัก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 นี้
หักอีก
หักหักไปด้วยเหยียบไปด้วย
หักไปด้วย
เบาๆนะ
ไม่ได้แล้วอ่ะกลัว
เอาเดินหน้าก่อนมอดอเดินหน้า
เอาเดินหน้าเดินหน้าก่อน
เดินหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
โอ้อ๋อหยุด
เปลี่ยน
ไม่เอาแล้วดีกว่า
เปลี่ยนเกียร์
ไม่พี่ติ้ง
ทำไม่เป็น
เปลี่ยนเกียร์ก่อน
เดินหน้าแต่ว่าพี่ติ้งต้องพวงมาลัยไปด้วย
เดินหน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดอันนี้ถอยหลังอยู่เราเปลี่ยนเกียร์ก่อนอ่าแล้วไปข้างหน้าเบาๆนะ
หมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางซ้าย
หมุนไปซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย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 เบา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 
ถอยอีกถอยอีกอ่ะ อีกนิดนึงพอ
อีกนิดนึงอีกนิดเบาๆอ่ะพี่ติ้งเราพี่ติ้งหัก
แล้วไงต่อ
เราเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์
หักขวา เปลี่ยนเกียร์ถอยหลังหักขวานิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหักขวาก่อน
หักขวาก่อน
พอหักปุ๊บค่อยเหยียบแต่เหยียบเบาๆนะอย่าอย่าลงแรงเบา
อ่ะเหยียบเบาๆหักขวา
เสียว ไม่ได้ดูอะไรเลยดูพวงมาลัย
ขวาขวาขวา
ขวาไหนวะ
นี่ไงขวา
ขวา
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 อ่าพอพออีกนิดนึงเหยียบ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 
ขวาขวา ขวาอีก อ่ะ
อ่ะ
นิดนึง
เราก็คืนคืนพวง
อ่ะ
คือ
มาลัย
นี่คืนอันนี้คือคืน
ไปไหน
ขวา
คือแล้วไปไหนต่อแล้วก็
อ่ะนี่เดี๋ยว
เราก็ถอย ยังไม่ได้อ่ะ
ถอยได้ปะ มองไม่เห็นว่ะ
ได้ได้ได้แต่ว่าต้องคืนมา
ได้ถอยนิดเดียว
สวยไง
ต้องต้องมาทางขวาอีกนิดนึง
เนี่ยเหรอ
พอเบรก
ขวาขวาขวา
ถือ
เออค่ะ
อันนี้ไม่ไม่ไม่ลงไม่ลง ไม่ลงไม่ลง
เอาแล้วครับ อ่ะ
อันนี้เปลี่ยนเกียร์ยัง
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ถอยหลังถ้าอย่างเงี้ยคือปกติ
โอเค
อ่ะมอดอเดินหน้าก่อนนิดนึงอ่ะเราหัก
แมนว่ะ
อ่ะมอดอถอย
เหมือนแบบ คุณครูดุเหลือเกิน
คืนคืนล้อตรง คืนล้อตรง
ขับรถไม่เป็นนะที่มันแคบเดี๋ยวบอกพี่ถามก่อนว่าเพิ่มดินอีกนิดนึง
โอ้ย มอดอมอดอต้องหักซ้ายแล้ว
นี่อย่างงี้
อ๋ออ่ะ
นี่
พี่หาต้องเพิ่มพื้นที่กว้างๆให้หนูกลับรถ
อะไรนะพี่ติ้ง
เพิ่มพื้นที่กว้างๆเพื่อเรากลับรถที่มันแคบ
อ่า